เราเป็นคนที่ทำงานเยอะมากค่ะ แต่งหน้าก็บ่อยจนทำให้รู้สึกว่าผิวหน้าค่อนข้างโทรมผิวไม่ bright เท่าที่ควร พิชาก็เริ่มมาทำ Bolada Premium PRP ค่ะ เพื่อให้ผิวกลับมาฉ่ำ bright ขึ้นอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ วันนี้พิชามีปัญหากวนใจเกี่ยวกับเรื่องใบหน้ามากเลยค่ะเพราะรู้สึกแบบว่าผิวหน้าแบบหมองคล้ำไม่ฉ่ำแล้วอีกอย่างคือจะต้องไปออกงานด้วยค่ะ
อืม
ต้องแก้ยังไงบ้างคะ
อืมโอเคเดี๋ยวมาดูนิดนึงนะคะ สำหรับน้องพิชานะคะก็จะมีเรื่องจุดด่างดำนะคะแล้วก็สีผิวไม่สม่ำเสมอแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยใบหน้าค่อนข้างแห้งนะคะ
ค่ะ
วันนี้หมอก็เลยจะแนะนำเป็นโปรแกรม Bolada Premium PRP ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการนำเลือดเรานะคะมาปั่นนำส่วนที่เป็นพลาสมากับเกล็ดเลือดนะคะซึ่งส่วนนี้เนี่ยปกติก็จะเป็นอาหารของผิวที่จะช่วยบำรุงฟื้นฟูผิวได้เราก็จะเอาส่วนที่เข้มข้นที่สุดนะคะมาฉีดกลับเข้าไปที่ผิวเราก่อนทำก็จะมีน้ำแข็งประคบนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกเจ็บจากเข็มที่เข้าไป
อืม โอเคค่ะเพื่อความสวยใช่ไหมคะเราต้องทนได้
เนาะไม่ต้อง
ตอนนี้ก็หายกังวลแล้วค่ะ
ค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปลองกันดูเลยเนาะสำหรับ Bolada Premium PRP นะคะหมอก็จะแนะนำให้คนไข้ก่อนที่จะมาทำนะคะพักผ่อนมาให้เพียงพองดอาหารที่มีไขมันสูงพยายามดื่มน้ำมาเยอะๆนะคะถ้ามียาที่ใช้อยู่ที่ทำให้มีโอกาสเลือดออกง่ายเช่นยาละลายลิ่มเลือดวิตามินจำพวกกลุ่มวิตามิน อี นะคะหรือว่าพวกแปะก๊วยนะคะก็ให้หยุดก่อนที่จะมาทำประมาณ สามถึงห้า วันค่ะ ค่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับ Bolada Premium PRP ค่ะงดแต่งหน้านะคะแล้วก็อย่าเพิ่งล้างหน้าในช่วงสี่ชั่วโมงแรกหลังทำผลที่เห็นเนี่ยจะเริ่มเห็นตั้งแต่อาทิตย์แรกผิวจะดูฟูแล้วก็ดูใสขึ้นพร้อมกับการออกงานได้เลยค่ะถ้าใครที่สนใจโปรแกรมนี้นะคะก็สามารถสอบถามทางเพจได้เลยนะคะนอกจากที่โปรแกรมนี้จะฉีดหน้าได้แล้วเรายังสามารถฉีดบำรุงผมได้ด้วยค่ะ
ได้ยินแบบนี้ก็สบายใจหายห่วงแล้วค่ะ พร้อมที่จะมาบำรุงหน้าใสกันแล้วค่ะ กับ Bolada Premium PRP ที่ Bolada Clinic ค่ะ